แม่พิกุลเป็นใครครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์หลวงพี่ชื่ออาจารย์ทรงยศ
ครับผม
สมัยก่อนท่านก็บวชอยู่ที่นี่นะแต่นี้ลาสิกขาไปแล้วก็มีพวกประดาน้ำเนี่ยเขาเอาสรีระมาถวายอาจารย์ยศไว้
ครับ อ๋อ เขาไปเจอในน้ำใช่ไหมฮะ
ไปเจอไม่เจอในน้ำ
แล้วแม่พิกุลเนี่ยครับมีอายุอยู่ในยุคไหนฮะ
เอ๊ะเขาว่าแกมาเข้าฝันบอกว่าอยู่อยุธยานะ
โอ้โห
ประดาน้ำเขางมมาจากในน้ำน่ะ
แม่น้ำลพบุรีเนี่ยฮะ
แม่น้ำในยุทธในเมือง
แม่น้ำในเมืองเลยโอ้โหแล้วมาถวาย
ใช่ มาถวายอาจารย์ตอนสมัยก็อาจารย์ยศเขาอยู่ที่วัดละช่องในเมือง
อาจารย์ยศ อ๋อในเมือง
อยู่วัดละช่องตรงแถววัดชัยวัฒนาราม
ครับผมอาจารย์ยศย้ายมาอยู่ที่วัดจอมเกตก็คือนำมาด้วยใช่ไหมฮะ
นำมาด้วย อาจารย์ยศก็เอาเก็บไว้ทำกรรมฐาน
ครับ
ปงอสุภกรรมฐานบ้างอะไรบ้างสวดมนต์ไหว้พระพออาจารย์ยศท่านลาสิกขาไปก็ไม่ได้เอากลับไปด้วย
ครับผม อ๋อครับผม
ก็เลยทิ้งไว้ให้หลวงพี่
ครับ
หลวงพี่ก็เป็นคนดูแลต่อ ก็ปงอสุภะมั่งทำจะสวดมนต์เจริญภาวนาให้แก
ครับ
บ่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้สวดมนต์สวดพรอะไรเนี้ย
ครับผม
ก็จะมีพวกเด็กๆลูกศิษย์วัดมั่งลูกศิษย์ที่มาหาที่วัดมั่งก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดแดง
ครับ
ยืนอยู่บนกุฏิเปิดหน้าต่างกุฏิเราเป็นทรงไทยเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะเปิดหน้าต่างเป็นช่องไว้อะ
ครับ
ลูกศิษย์มาตอนเย็นๆก็จะเห็นผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างบนใส่ชุดสีแดงบอกเราก็บอกบ้าอะไร
ขนลุก
ผู้หญิงอะไรจะมายืนอยู่บนกุฏิพระเราก็มันนึกขึ้นได้อ๋อ มีสรีระของแม่พิกุลอยู่ข้างบนกุฏิ
อ๋อเก็บไว้บนกุฏิ
เจ็บไว้บนกุฏิแต่ก็ก่อนนี้ก็
ไว้ปลงอสุภะ
เวลาเราไหว้พระสวดมนต์ก็เราจะ
อ๋อ ครับหลวงพี่
ใจนี่จะให้ตลอดแล้วก็ตอนนั้นที่อาจารย์ยศยังอยู่เราก็เสี่ยงทายกันว่าท่านชื่ออะไรก็มาเข้าก็มาบอกว่าชื่อแม่พิกุล
ครับ อ๋อ
สมัยก่อนเนี้ยมีคนมาขอกันไปหลายคนแล้วแต่เอาไว้ไม่ได้
ครับ ให้ด้วยนะมีขอแล้วก็ให้ไปด้วยนะฮะโอ้โฮ
ให้ไปเลยให้ไปเลยแต่ว่ารักษาไม่ได้มากวนมั่งมาดึงจีวรมั่งมาอะไรต่ออะไรมั่งน่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม
แม่พิกุลน่ะ
แต่อยู่ที่นี่ไม่กวนไม่กวน
แต่อยู่ที่นี่ไม่กวนไม่เนี่ยหลวงพี่ยังไม่เคยโดนกวนเลยแต่ว่ามีหลวงพี่ธวัฒน์
ครับ หลวงพี่ธวัฒน์
แกก็เป็นพระปฏิบัติเนี่ย
ครับ
แกก็มาจำวัดกับหลวงพี่
ครับผม
เป็นพวกกันเพราะว่าสมัยก่อนไปเดินธุดงค์ด้วยกัน
ครับผม
แกก็มาจำวัดด้วยแกก็บอกว่าเอ๊ะจะเลี้ยง เมื่อคืนเนี่ยมีผู้หญิงนะมาปลุกผมบอกว่า
ฮะ
ให้มาสวดมนต์ให้ฟังหน่อย
อ๋อ
คือใครอ่ะผมบอกว่านู่นไงพี่นอนอยู่ตรงหัวนอนหลวงพี่นะ <laughs> ใช่
เป็น สังขารท่านอยู่ตรง
จะอยู่ตรงหัวนอนหลวงพี่เขาดี
อ๋อหลวงพี่แกไม่เห็น
ไม่เห็นปลุก2 คืนติดกัน
แสดงว่าอยากฟังสวดมนต์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่อยากฟังสวดมนต์เพราะพี่เขาก็เป็นพระกรรมฐาน
หลวงพี่แล้วตอนนี้สังขารของแม่พิกุลยังอยู่ไหมฮะ
ก็ไม่อยู่แล้วก็ทำชาปนกิจไปแล้ว